ก็พี่รู้สึกภูมิใจนะคะที่ว่าได้มาอยู่ที่นี่และก็เห็นน้องๆทุกคนก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการร่วมงานสองเดือนที่ผ่านมาก็เห็นว่าน้องๆเป็นเด็กที่น่ารักและก็ตั้งใจทำงานนะคะ ต้องขอขอบคุณเพราะว่าอยู่ที่ไหนพี่เชื่อมั่นว่า ทุกที่สำนักคลังนะคะเด็กๆไม่ดื้อนะคะแล้วก็รับผิดชอบเป็นอย่างสูงนะคะนะคะก็ต้องขอขอบคุณที่ผ่านมากิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่ร่วมมือร่วมใจกันก็ทำให้งานเราสำเร็จนะคะ ก็สโลแกนของพี่วันแรกที่พี่เคยพูดนะคะก็คือ เรานะคะสำหรับน้องๆของเรานะคะก็คือกินให้อิ่มนะคะสนุกให้เต็มที่และแต่งานต้องมีประสิทธิภาพนะคะขอแค่นั้นเองนะคะก็คือนี่สโลแกนของเรานะคะคือกินให้อิ่ม แล้วก็สนุกเวลาเรามีสนุกเราก็สนุกกันได้เต็มที่แล้วก็งานเราก็ทำอย่างให้มีประสิทธิภาพนะคะ ก็ขอแค่นี้แล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องงานนะคะเพราะงานมันทุกอย่างมันมีปัญหาเราสามารถแก้ไปได้นะคะก็สำหรับปีใหม่วันนี้ก็วันคริสต์มาสด้วยแล้วก็ปีใหม่ที่จะมาถึงอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะก็พี่อยากอวยพรให้ทุกคนนะคะมีพบแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะคน อยากได้งานที่ตำแหน่งที่สูงสูงขึ้นก็ให้สมปรารถนานะคะมีเงินมีทองเหลือใช้นะคะต้องขอขอบคุณขอให้ทุกคนโชคดีในปีหน้านะคะขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยว ใครอยากฟังเสียงหวานๆของผอเราบ้างครับอ่า
ร้องไม่เป็นอ่ะแต่ว่า
อีก
ช่วยไหมช่วยไหม
หนึ่งผลงานเพลงก็พอ
ออกมาเต้นนะ
อ่า
ขอเพลงหากินมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นออกมาเต้นเลยค่ะ
ผอบอกแล้วนะครับทุกคน